ครับเรามาดูวิธีการถ่วงน้ำหนัก การถ่วงน้ำหนักนั้นเราแบ่งครึ่งของใบพัด ไม่ไม่ใช่แบ่งครึ่งโดยการวัดนะครับ แบ่งครึ่งโดยการยกดู ยกยกวางบน บนเอ่อ balance ตัวนี้ นะฮะ balance ตัวนี้ ยกใบพัดวางตรงนี้ หัวท้ายจะต้อง น้ำหนักเท่ากัน คือพูดง่ายน้ำหนักทั้งสองฝั่ง เราไม่ต้องสนใจว่าความยาวเท่าไหร่ เอาเป็นว่าสองฝั่งหนักเท่ากันวางบนนี้ เนี่ยตัวนี้สามารถเคลื่อนเคลื่อนตัวได้ เป็นตัวถ่ายน้ำหนักได้ แล้วก็เมื่อเราได้แล้วเราก็ขีดเส้นไว้ แล้วก็สองใบน้ำหนักต้องเท่า ต้องเท่ากัน ระยะต้องเท่ากัน นะฮะ แล้วเราก็เริ่มชั่งตั้งแต่ด้านหัวก่อน ด้านหัววิธีการชั่ง เพราะว่าเราแบ่งครึ่งแล้วน้ำหนักมันจะเท่ากัน เราหาโลหะอะไรสักอย่างหนึ่งมาวางตรงหัว วางตรงไหนก็ต้องวางตรงนั้น แล้วก็ชั่งดูว่าหนักเท่าไหร่ สองใบต้องเท่ากัน อันไหนเบากว่าต้องเพิ่มน้ำหนัก อันไหนหนักกว่าต้องลดน้ำหนักเพื่อให้เท่ากัน เสร็จแล้วก็มาชั่งด้านปลายทำด้านปลายเหมือนกัน ด้านปลายก็เหมือนกัน เอ่อเมื่อเอาจุดกลางนี้วางตรงเอ่อเอ่อตัวถ่ายน้ำหนักแล้วเนี่ย เราก็หาโลหะอะไรวางตรงปลาย วางตรงไหนให้วางตรงนั้นทั้งสองใบให้เหมือนกัน แล้วก็ชั่งน้ำหนักดูว่าน้ำหนักต้องเท่ากัน อย่างสองใบนี้ ชั่งแล้วปรากฏว่าใบนี้เบากว่า ผมถึงต้องหยอดกาวตรงนี้ เบากว่าประมาณสัก ฮะประมาณสักน็อตตัวนี้ ผมก็หยอดกาว ผสมกาวแล้วเทเข้าไปข้างใน แล้วก็เทกลับออกมาให้มันขังอยู่บริเวณนี้กาว กาวยี่สิบสองชั่วโมง นี่ฮะ เทไปแล้วเรียบร้อย ผมก็รอจนกว่ากาวแห้งพรุ่งนี้ผมเช็คอีกทีว่า น้ำหนักทั้งสองใบตรงปลายใบนี่เท่ากันไหม เมื่อสอง สองปลายสองใบเท่ากัน เราก็มาชั่งตรงกลาง โดยเอากิโลใหญ่ชั่งตรงกลาง วิธีการชั่งตรงกลางก็คือว่า เอา ใบพัดวางตรงกลางกิโล ชั่งชั่งชั่งโดยใช้กิโลใหญ่ เพราะน้ำหนักใบ ใบหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบสามกิโล ใช้น้ำหนักใช้ตาชั่งใหญ่ตัวนี้ ส่วนตาชั่งตัวนี้ มันชั่งได้แค่ปลายปีกเพราะน้ำหนักมันน้อย รับได้แค่เจ็ด เจ็ดกิโล นะฮะเมื่อเราชั่งใบพัด โดยรวมแล้วเนี่ย สองใบต้องหนักเท่ากัน เพราะอะไรต้องหนักเท่ากัน เพราะว่าเราถ่วงปลายเท่ากัน ถ่วงหัวเท่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อชั่งตรงกลางสองใบนี้ต้องหนักเท่ากัน นะครับ นี่คือเป็นวิธีการถ่ายน้ำหนักครับ